ในหน้าที่งานและกิจกรรมงานที่ระบุไว้ใน JD เนี่ย มักจะมีส่วนท้ายข้อสุดท้ายของกิจกรรมงานนะครับระบุไว้เสมอว่างานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย หรืองานอื่นๆตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย นอกเหนือจากตัวงานที่ทำ ในหน้าที่รับผิดชอบต่างๆที่กำหนดไว้อาจจะเป็นหน้าที่งานหลักหน้าที่งานรองก็ตามแต่ มักจะจบท้ายด้วยข้อความแบบนี้จริงๆเหตุที่ระบุไว้แบบนี้ผมเดาเอานะว่าเป็นเพราะ JD ของหลายๆองค์กรเนี่ย ก็จะระบุไว้กว้างๆหน่อย เผื่อว่าในอนาคตภายหน้ามันมีงานอื่นใดที่มอบหมายและเป็นงานที่ไม่ได้ไม่สามารถระบุตัวงานเนี่ยลงใน JD ตั้งแต่แรกได้เพราะมันเป็นงานที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆนะครับก็เลยระบุไว้เผื่อว่า น้องพนักงานที่เป็นผู้ครองตำแหน่งเนี่ยจะโวยวายว่ามามอบงานอะไรต่างๆปุ๊บที่ไม่เห็นเห็นมีอยู่ใน JD เราก็จะบอกว่าอ้าว มันก็อยู่ในบรรทัดสุดท้ายของข้อความที่อยู่ในหน้าที่งานใน JD ไง นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ คราวนี้ต้องบอกว่าคราวนี้ในมุมมองผมเนี่ยผมเห็นว่าข้อความที่ระบุไว้ในตอนท้าย ที่บอกว่างานอื่นที่ได้รับมอบหมายหรืองานอื่นๆที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายเนี่ย มัน ไม่น่าจะเขียนไว้ใน JD อีกต่อไปอ่ะ โดยเฉพาะ JD รุ่นใหม่ๆ JD ขององค์กร สมัยใหม่อย่างองค์กรท่านทั้งหลายเนี่ย มันไม่น่าจะต้องมี แต่มันควรจะต้องเขียนอะไรครับมันควรจะต้องเขียนว่ามันมีงานในขอบเขตอะไรอื่นๆบ้างคือระบุเป็นขอบเขตไปเลยแต่ไม่เขียนเป็นงานอื่นๆที่รับมอบหมายแบบเนี้ย พอไปพูดถึงหน้าที่งานแบบเนี้ยใน JD มัน มันก็หัวเราะกันสนุกสนานกันทุกทีนะครับถามว่าในตำแหน่งงานหนึ่งๆเนี่ย มันพอรู้ไหมว่าขอบเขตงานอื่นๆน่ะมีอะไรบ้าง ผมว่าระบุได้นะ ท่านลองนึกดูให้ดี ว่างานอื่นๆที่รับมอบหมายมันมีอะไรบ้าง อ่ะตัวอย่างเช่น การปรับปรุงขั้นตอนการปฏิบัติงานเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นปรับแก้ไขเอกสารขั้นตอนการปฏิบัติงาน ที่อยู่ในความรับผิดชอบตามระบบมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เป็นต้น การเข้าร่วมกิจกรรมบุคลากรสัมพันธ์ของบริษัท การเป็นคณะกรรมการ หรือคณะทำงานตามที่ องค์กรหรือผู้บังคับบัญชามอบหมายงานขอบเขตแบบนี้ มันระบุได้อยู่แล้วนะครับคือระบุไปเลยยังไงมันก็ไม่หลุดเรื่องพวกนี้หรอก ดีกว่าที่จะไประบุ คำว่างานอื่นๆที่รับมอบหมาย มัน ก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ พอมันมีขอบเขตงานระบุชัดเจนเนี่ย มันจะสามารถไปวิเคราะห์ ผลลัพธ์ที่คาดหวังกำหนดตัวชี้วัดผลงานได้ แล้วก็เอาไปวิเคราะห์ เพื่อกำหนดความรู้ทักษะและคุณลักษณะเชิงพฤติกรรมที่ต้องใช้เพื่อทำงานที่คาดหวังนั้นๆได้เช่นเดียวกัน รายการ ที่เราเรียกรวมๆว่าสมรรถนะเนี่ยหรือ competency เนี่ยมันก็จะไม่ตกหล่นนะครับ โดยสรุปในแง่มุมตามที่ผมนำเสนอไปเมื่อสักครู่ ผมเห็นว่าข้อความที่ระบุ ตรงท้ายของหน้าที่งานกิจกรรมงานที่ระบุว่างานอื่นๆที่มอบหมายเนี่ย มันน่าจะต้องเขียน โดยระบุขอบเขต สิ่งที่ต้องการจะ ให้พนักงานในแต่ละตำแหน่งเนี่ยทำให้ชัดเจนเลย นอกเหนือจากการแบ่งส่วนออกเป็นงานหลักงานรองอะไรก็ว่าไปนะครับ เพื่อให้ เราสามารถที่จะไปกำหนดผลลัพธ์ที่คาดหวังกำหนดตัวชี้วัด แล้วก็อาจจะกำหนดรายการความรู้ทักษะคุณลักษณะเชิงพฤติกรรมที่ต้องการตามตำแหน่งงานนั้นได้ถี่ถ้วนมากขึ้น และเวลาที่คุยกับน้องเนี่ย เราก็จะคุยได้ชัดเจนมากขึ้น แทนที่จะพูดว่าหรืองานอื่นที่รับมอบหมายก็ระบุขอบเขตงานไป ส่วนดีเทลของมันจะเป็นแบบไหน ผมคิดว่า เวลาเราคุยกับคนที่ครองตำแหน่งซึ่งเขาจะต้องปฏิบัติเนี่ยมันคุยได้อยู่นะฮะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรที่จะต้องมาไม่สบายใจระหว่างกัน นี่คือเรื่องที่อยากแนะนำ ลองไปพิจารณาปรับดูนะครับ